สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวกู้คอนโดนะครับ จะใช้คำว่าห้องแรกก็ได้เพราะว่าวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องคอนโดที่ เขาเรียกว่าคอนโดราคา ล้านบวกลบนะฮะก็เป็นคอนโดที่นะเขาบอกว่ามันหายไปจากตลาดมาหลายปีแล้วนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเอ่ออสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าโดยเฉพาะคอนโดเนี่ยนะครับโดนปั่นกันขึ้นไปจน คอนโดตารางเมตรละแสนเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปนะแต่ว่าตอนนี้ นะกลับมาสู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูเนื้อเนื้อหาสาระกันนะที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับเขาบอกว่า คอนโดต่ำล้านเนี่ยนะครับหรือราคาล้านบวกลบเนี่ย เป็นคอนโดนะฮะที่อาจจะเรียกได้ว่าหายไปจากตลาดเลยนะตั้งแต่ประมาณปีห้าเก้าเนี่ยนะครับเป็นต้นมาเนี่ยคอนโดต่ำกว่าล้านนะฮะหรือล้านบวกลบเนี่ย ที่เป็นห้องสตูดิโอเนี่ยนะฮะขนาดประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็มีนะ ถึงยี่สิบแปดตารางเมตรเนี่ยนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าสูญพันธุ์ไปเลยนะจากประเทศไทยนะ เพราะอะไรนะที่ที่มันสูญพันธุ์ไปเพราะว่า คือหนึ่งเนี่ย เอา developer ทำแล้วกำไรมันน้อยนะกำไรได้นิดเดียวนะครับแล้วก็ ทำเลที่อาจจะทำคอนโดเนี่ย มันหายากขึ้นนะที่ได้ราคาคือทำแล้วมันไม่คุ้มค่านะมันไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงนะ สองเนี่ย คอนโดกลุ่มเนี้ยขายได้ไหมขายได้นะครับ แต่โอนไม่ได้ <laughs> ขายได้แต่โอนไม่ได้เพราะอะไรคือคนซื้อกู้ไม่ค่อยผ่านนะครับ ประเด็นที่สามก็คือว่า ก็ไปประเด็นที่สองแหละคือขายได้แต่โอนไม่ได้ประเด็นที่สามคือคนซื้อส่วนใหญ่กู้ไม่ผ่านแต่อยากซื้อนะครับนี่คือ สามสี่สามสาเหตุไม่สามสี่สามสาเหตุนะที่ทำให้คอนโดราคาต่ำล้านหรือว่าล้านบวกลบเนี่ยมันหายไปจากตลาด มาหลายปีแล้ว นะครับ ทีนี้นะครับมาพูดกันถึงเรื่องคอนโดต่ำล้านหรือล้านบวกลบเนี่ย หลายคนคงจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าเจ้าตลาดคอนโด ประเภทนี้หรือราคานี้คือใครนะบอกได้เลยหรือหลายคนก็รู้อยู่แล้วครับก็คือ แอล พี เอ็น นั่นเองนะครับ แอล พี เอ็น เนี่ยนะครับหลายปีก่อนเนี่ยผู้บริหารของ แอล พี เอ็น เนี่ย เคยให้สัมภาษณ์ผมผมจำจำได้เลยนะบอกว่าคือแกแบบแกบ่นมาบอกประมาณว่าเนี่ยบอกว่าตอนนี้นะครับ เอ่อยอด reject rate หรือว่ายอดการอนุมัติสินเชื่อเนี่ย นะที่แต่ละธนาคารอนุมัติมาเนี่ยช่วงประมาณปีห้าเก้าถึงหกหนึ่งเนี่ย ยอด reject rate คือไม่อนุมัติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะยังไม่มีปัญหาแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะแต่ผู้บริหาร แอล พี เอ็น บอกว่า ข้อมูลที่บอกมาทั้งหมดทั้งมวลจาก developer ที่บอกว่า ยอดอนุมัติสินเชื่อแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนั้นน่ะ ผู้บริหาร แอล พี เอ็น บอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันกู้กันไม่ผ่านมากกว่านั้น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หรือบางทีอาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคือ กู้ไม่ผ่านซื้อแต่กู้ไม่ผ่านนะคือตอนนั้นนะผู้บริหาร แอล พี เอ็น ออกมาบ่นนะประมาณว่าโครงการเขาเองนั่นแหละมีคนซื้อแต่กู้ไม่ผ่านกันเยอะนะก็เลยโวยวายธนาคารกันกันไปนะครับ ทีนี้อย่างตัวอย่างโครงการของ แอล พี เอ็น เนี่ย ที่มีปัญหาเนี่ยนะครับก็คือ อ่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะอ่าอยู่ตรง เอ่อรังสิตองครักษ์คลองหนึ่งหรือคลองสองผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ละนะชื่อโครงการลุมพินีทาวน์ชิพนะฮะเขามีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณแปดสิบเจ็ดไร่นะฮะ มีคอนโดอยู่แปดชั้นจำนวนห้าสิบอาคารนะ คือผมไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดกี่ยูนิตกี่พันยูนิตนะแต่ว่าทั้งหมดห้าสิบอาคารอาคารละแปดชั้นน่ะนะ แต่ประมาณว่าน่าจะเป็นหมื่นยูนิตนะครับซึ่งตอนนี้ไอโครงการลุมพินีทาวน์ชิพเนี่ย แอล พี เอ็น เนี่ยเอาโครงการนี้มา <coughs> มาเขาเรียกว่าไงมาหาช่องทางใหม่ๆคือไปปล่อยเช่า นะปล่อยเช่า แล้วก็เอาแต่ละล็อตเนี่ยล็อตละห้าหลังสิบหลังเนี่ยมาขายนักลงทุนนะขายพร้อมผู้เช่า นะคือการขายคอนโดพร้อมผู้เช่าคือไปเจาะกลุ่มนักลงทุนแทนนะฮะ คือปัญหาใหญ่ของโครงการนี้คือก่อนที่จะมาออกแบบ เช่าและขายพร้อมผู้เช่าเนี่ยก็คือขายปกติเนี่ยคือปัญหาตอนนั้นคือ คนซื้อแต่กู้ไม่ผ่านเยอะนะ คือมันก็มันก็เหนื่อยนะซื้อแล้วกู้ไม่ผ่านผมก็ เคยทำอสังหาอยู่แล้วเรารู้เลยว่า คือแบบจะได้เงินอยู่แล้วทำไมกู้ไม่ผ่านวะทำไมแบงค์ไม่ช่วยวะอะไรเงี้ยนะแต่บางทีก็ต้องเข้าใจแบงค์ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้คนซื้อมันอยากซื้อจริงแต่ว่าเครดิตมันไม่ได้นะโปรไฟล์มันไม่ได้คุณคุณสมบัติไม่ผ่านนะครับ นั่นน่ะนะก็คือปัญหาใหญ่ของการขายคอนโด ต่ำล้านหรือคอนโดล้านบวกลบนะครับแต่ตอนนี้นะครับ นอกจาก แอล พี เอ็น ที่รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเจ้าพ่อคอนโดต่ำล้านเนี่ย มีอีกหลายบริษัทตอนนี้นะณตอนนี้นะช่วงโควิดปลายปลายแล้วไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะจบหรือยังนะ ก็มีทั้งบริษัทเสนานะฮะพฤกษาออริจินนะ รวมไปถึงบริษัท สุดเท่นะฮะในส่วนของแวดวงอสังหาบริษัทสุดเท่คือแสนสิรินั่นเองนะแสนสิริยังลงมาเล่นในตลาดนี้ด้วยนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับหลายๆ developer บอกว่า พูดคนละเรื่องกันตอนนี้นะตอนนั้นหลายคนบอกว่าเฮ้ยคอนโดจากเนี้ยนะครับ คอนโดราคา ต่ำกว่าแสนต่อตารางเมตรเนี่ยไม่มีแล้วประเทศไทยจะไม่มีคอนโดระดับนี้อยู่แล้วนะจะมีแต่ราคาแสนอัพหมด นะคือเขาบอกว่าราคาคอนโดต่ำแสนนี่อาจจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทย นะแต่พอโควิดมาเนี่ยนะฮะ การแพร่ระบาดกลับกลายเป็นเหมือนนะผมเปรียบเสมือนเป็นไฟป่าเผาป่าไปเลยเผาป่าแบบ ต้นไม้ใหญ่ก็อาจจะยังไม่ตายแต่ว่าก็อาจจะไหม้นะแต่ต้นไม้เล็กๆหญ้า อะไรทุกอย่าง ตายเรียบนะ พอโดนไฟป่าจากโควิดเผาเรียบร้อย <coughs> นะฮะ ฝนตกลงมา มีพืชพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาใหม่ นะมีเห็ดมีอะไรก็ว่าไปนะตอนนี้หลังจากที่ไฟป่าโควิดมันเผาผลาญเรียบร้อยนะแวดวงอสังหา ตอนนี้นะฮะ <coughs> ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆใช้คำว่า Product ที่เกิดขึ้นมาหลังไฟป่าก็คือ อะไรคอนโดต่ำล้านนั่นเองนะครับคอนโดต่ำล้านนั่นเอง ทีนี้นะครับมาดูกันว่าปัญหาของ developer เนี่ยที่บอกว่า มีปัญหาคือคนซื้ออยากซื้อแต่คนซื้อกู้ไม่ผ่านนะครับ มันมีสาเหตุหลักๆมาจากอะไรบ้างนะผมตอบได้เลยนะครับว่าสาเหตุหลักๆของคนซื้อและกู้ไม่ผ่านส่วนใหญ่ ไม่ใช่ประวัติไม่ดีนะคือประวัติไม่ดีนะกู้ไม่ผ่านแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าที่ส่วนใหญ่เนี่ยกู้ไม่ผ่านเพราะว่าบางคนประวัติดีนะ แต่ว่ามีภาระหนี้เยอะ นะครับมีภาระหนี้เยอะนะคลิปวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงในการกู้คอนโดห้องแรกให้ผ่านนะครับ เราไปไล่เรียงกันเลยเป็นข้อๆนะ ข้อแรกว่าคุณต้องรู้ก่อนว่ารายได้คุณเนี่ยสามารถกู้คอนโด ได้ราคาเท่าไหร่นะผมบอกให้ได้เลยว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อคอนโดต่ำกว่าล้านหรือว่าล้านบวกลบเนี่ย ไม่เกินล้านห้าเนี่ย <coughs> นะฮะ เงินเดือนคุณ สองหมื่น คุณกู้ได้ละนะครับเพราะในหลักการนะฮะนี่พูดถึงในกรณีที่ไม่มีหนี้นะคิดหลักการง่ายๆก่อนนะ เงินเดือนคุณคุณเท่าไหร่เนี่ยเดิมเนี่ยเขาเอาบอกว่าเอาหกสิบเท่าคูณ แต่ตอนนี้อาจจะเบ่งขึ้นไปถึงเจ็ดสิบเท่าได้เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันถูกนะก็คือ เงินเดือนเท่าไหร่เอาเจ็ดสิบคูณเข้าไปนะนั่นแหละคุณกู้กู้สามารถกู้คอนโดได้เท่านั้น เช่นเงินเดือนคุณ สองหมื่น คุณเอาเจ็ดสิบคูณก็คือล้านสี่ นะนั่นแหละคุณสามารถซื้อคอนโดได้ในราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาท นะครับทีนี้ พอเรารู้แล้วว่าเราสามารถกู้คอนโดได้ในราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาท เรามาดูต่อว่าแบงค์เนี่ยเขาพิจารณาอย่างไรนะ แบงค์เนี่ยนะครับเขาจะพิจารณาให้คุณเนี่ยค่างวดของคุณเนี่ย ไม่ค่างวดของคุณรวมภาระหนี้เดิมแล้วเนี่ยไม่เกินครึ่งหนึ่งของรายได้คุณ นะเขาเรียกว่า ดี เอส อาร์ ดี เอส อาร์ ห้ามเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ Debt Service Ratio นะ Debt Service Ratio คือห้ามเกินครึ่ง เงินเดือนคุณ สองหมื่น คุณก็ห้ามผ่อนคอนโดเกิน หนึ่งหมื่น บาท ต่อเดือนนะ <coughs> โอเค ถ้านะคุณมีผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว สามพัน หรือ สี่พัน นะคุณมีผ่อนบัตรเครดิตอีก สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย นะรวมกันเป็น หกพัน อย่างเงี้ยแล้วเหลือผ่อนคอนโดแค่ สี่พัน เนี่ยเพราะไม่งั้นมันจะเกินครึ่งหนึ่งของเงินเดือนคุณอย่างเงี้ยคุณจะกู้ไม่ได้แล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบอกเลยว่า คุณควรจะลดหนี้สินลงนะลดหนี้สินลงก่อนที่จะกู้ นะครับนะนี่คือข้อแรกนะต้องรู้ก่อนว่าเราควรจะซื้อราคาเท่าไหร่นะก็คือ เอาเจ็ดสิบคูณเงินเดือนเข้าไปนะครับต่อมาข้อที่สองเนี่ยนะครับผมจะบอกว่า คนที่จะกู้เงินไม่ใช่สิกู้ซื้อบ้านหรือกู้ซื้อคอนโดเนี่ย ควรจะเตรียมเงินออมเอาไว้นะครับคุณควรจะต้องมีเงินออมอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าด้วยความที่ว่าคอนโดของคุณเนี่ยราคามันไม่สูงแล้วก็พูดง่ายๆนะคนที่จะซื้อคอนโดระดับนี้คือเงินเดือนประมาณ สองหมื่น บวกลบถูกไหมเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้อาจจะไม่ค่อยมีเงินออมนะทีนี้พอกลุ่มนี้ไม่มีเงินออมเนี่ยไม่เป็นไร นะบอกก่อนเลยว่าถ้าไม่มีเงินออมไม่เป็นไรแต่ถ้ามีเงินออมก็จะดีนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินออมวิธีแก้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณมีภาระหนี้อยู่ นะคุณมีภาระหนี้ อะไรก็ตามเนี่ยนะผมแนะนำว่า คุณตั้งเป้าของคุณไว้เลยว่าคุณจะต้องลดหนี้ให้ได้ภายในหนึ่งปีหรือหกเดือนก็ได้ นะครับตั้งใจลดมันนะ มีบัตรกดเงินสดนะใช้เต็มวงเงินก็เลิกใช้ซะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาใช้หนี้เขาไป ให้มันหมดภายในหกเดือน หรือหนึ่งปีนะครับ พอคุณค่อยๆนะฮะทยอยปิดหนี้ลงไปเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็น บัตรเครดิตสมมติมีอยู่ สามสี่ ใบนะปิดหนี้ไปแล้วยกเลิกไปเหลือสักสักสองใบก็พอนะส่วนสินเชื่อบุคคลบัตรกดเงินสดเนี่ยนะครับก็นะฮะก็ เลิกไปเลย <laughs> ใช้หนี้แล้วปิดไปเลยนะบัตรกดเงินสดปิดไปเลยนะสินเชื่อบุคคลใช้หนี้หมดแล้วมันก็คือจบอยู่แล้วนะครับ นะก็ประมาณนี้นะเพราะนั้นเนี่ย ถ้านะ เราลดหนี้ได้มันจะเกิดอะไรขึ้น นะมีมันมีข้อดีสองข้อคือหนึ่ง พอคุณลดหนี้ได้เสร็จภาระหนี้คุณไม่มีคุณก็จะได้วงเงินกู้มากขึ้น ข้อที่สองก็คือว่าถ้าคุณลดหนี้ของคุณลงได้เนี่ยธนาคารจะมองว่านั่นแหละ มันเป็นการสร้างประวัติ เครดิตบูโรของตัวคุณเองให้ดีนะมันได้ประโยชน์สองเด้งนะครับครับทีนี้ข้อสุดท้ายละ ถ้าหนี้เราคิดว่าลดไม่ได้นะ วิธีแก้ก็คือไปหาคนกู้ร่วมซะแต่ว่าคนกู้ร่วมเนี่ยควรจะเป็น วงศาคณาญาติคนในครอบครัวคุณนะธนาคารถึงจะให้กู้ แล้วก็นะฮะเอ่อถ้าคนกู้ร่วมคุณมีภาระหนี้พอๆคุณไม่ต้องมากู้นะ <laughs> ไม่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนกู้ร่วมคุณควรจะต้องไม่มีหนี้เลยนะหรือว่าถ้ามีก็มีนิดเดียวแล้วก็มีประวัติในการผ่อนชำระดีนะถึงจะเอามา ช่วยได้นะถ้าเกิดไม่ใช่แบบนี้ไม่ต้องมาช่วยนะเสียเวลานะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคอนโดต่ำล้านเนี่ย developer นะไม่ค่อยทำขายเพราะว่าคนซื้อเนี่ยกู้ไม่ผ่านนะแล้วก็ ถึงกว่าจะปิดโครงการได้นี่ก็เหนื่อยและกำไรมันไม่เยอะนะจึงเลิกทำขายไปนะแล้วก็ ไปจับคอนโดที่มันมีราคาแสนอัพต่อตารางเมตรนะ เมื่อหลายปีก่อนประมาณสองปีที่แล้วเนี่ย แบงก์ก็ยังเล่นตามกระแสคอนโดนี้นะไม่ใช่เล่นตามกระแสคอนโดเล่นตามอสังหาริมทรัพย์เล่นตาม developer มีอยู่แบงก์หนึ่งผมจำได้คือแบงก์กรุงศรีเนี่ยนะถ้านะใครจะกู้สินเชื่อซื้อบ้านซื้อคอนโดกับแบงก์กรุงศรีเนี่ย ถ้าคุณเงินเดือนหรือฐานรายได้หรือหักกำไรแล้วเหลือต่ำกว่า ห้าหมื่น เนี่ย เขาไม่รับ นะใครจะกู้บ้านกับกรุงศรีต้องมีเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น ถึงจะไปกู้บ้านกับกรุงศรีได้ กรุงศรีไม่เล่นตลาดล่างเลยนะครับ นะหลังจากนั้นเนี่ย developer ก็เลยหันไปพัฒนาโครงการ ที่มันแพงๆอย่างเดียวนะแล้วก็ไปติด เป็น oversupply กันเต็มไปหมดตอนนี้นะขายใครก็ขายไม่ออกนะแล้วก็ คนส่วนใหญ่ที่ไปซื้อตอนตอนนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นคอนโดราคาแสน up เนี่ยก็เก็งกำไรกันซะมากกว่านะครับ นะอย่างที่บอกนะว่าตอนนี้ developer ก็หันมาจับกลุ่มลูกค้าที่เรียกว่า ราคาคอนโดล้านบวกลบนะที่ตอนนี้เขาเรียกกันเก๋ๆเรียกว่ากลุ่ม real demand นะคือ คือมากันแบบมีความต้องการซื้อจริงนะอยู่จริงนะแต่ว่าจะกู้ผ่านหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะนะครับก็ อย่างที่บอกนะสุดท้ายเนี่ยนะตอนนี้ก็คือ developer ทั้งหลายเนี่ยเขาจะมองกลุ่ม ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มองกลุ่มนี้เลยนะเขามองว่าเป็นตัว เสียเวลาไปขายมันกู้ไม่ค่อยผ่านหรอก นะแต่ตอนนี้เขากลับมองกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่ม real demand นะกลุ่มที่มีกำลังซื้อจริง มีไม่ใช่มีความต้องการซื้อจริงมีความต้องการซื้อจริง แต่กู้ไม่ผ่าน <laughs> นะ ทั้งทั้งที่รู้ว่าก็จะมาจับลูกค้ากลุ่มนี้ มีกำลังซื้อจริงแต่ก็กู้ไม่ผ่านแต่ก็ยังต้องจับเพราะว่ามันมีกำลังซื้อจริงนะเอาลองวัดดวงกันดูนะก็เลยทำ คอนโดต่ำล้านหรือล้านบวกลบกันออกมาเยอะแยะเลยนะครับก็เอาใจช่วย developer แล้วกันนะฮะ <laughs> ว่าหวังว่าที่จะตอนนี้กลับมาหันหันมาสนใจนะฮะกลุ่มคน ระดับฐานเงินเดือนไม่สูงนะก็ตามกระแสไปนะ developer เขาก็จะประมาณนี้แหละตอนนี้เขาก็จะแบบ มาอีออกับคนกลุ่มนี้ที่เรียกว่า real demand นะฮะก็เอาใจช่วย developer แล้วกันนะแล้วก็เอาใจช่วยนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่นะฮะอยากจะได้คอนโดแล้วก็ อาจจะเจออุปสรรคนี่ผมบอกแต่ส่วนใหญ่ก็อุปสรรคก็คือภาระหนี้สูงนะไม่ยากเลยลดภาระหนี้ลงเท่านั้นเองนะก็เอาใจช่วยทุกทั้งคนซื้อและคนขายแล้วกันนะขอให้ผ่านพ้นไปได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ